ความเข้าใจผิดอาจจะทำให้เด็กไม่สมดุลได้ จดจ่อกับหน้าจอ แปลว่าสมาธิดี วันหยุดทั้งทีจะให้นอนเวลาไหนก็ได้ นอนดึกตื่นสายก็นอนพอเหมือนกัน หรือกินไปเถอะกินอะไรก็ได้จำมั่มเข้าไว้จะได้แข็งแรง บ้านไหนเป็นแบบนี้เด็กๆอาจจะเริ่มขาดความสมดุลแล้วนะ อยากให้เด็กสมดุลต้องทำอย่างไร ลองใช้วิธีเลี้ยงลูกด้วยสามเหลี่ยมสมดุล ให้ลูกได้วิ่งเล่น หรือออกกำลังกายแบบไม่พึ่งจออย่างน้อย 60 นาทีต่อวัน ให้กินอาหารดีมีประโยชน์ตามหลักโภชนาการ นอนหัวค่ำหลับให้ครบ 9-12 ชั่วโมง แค่นี้เด็กก็จะเติบโตสมวัย คิดได้ คิดเก่ง คิดดี ร่าเริงสดใส และใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข มาเรียนรู้การเลี้ยงลูกด้วยสามเหลี่ยมสมดุล สร้างพัฒนาการดีรอบด้านกับสสส คลิกมาที่ activekidsthailand.com